ดอกเตอร์เผ่าภูมิ โรจนสกุล รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง ให้สัมภาษณ์ว่าปัจจุบันไทยมีปัญหาประชาชนเข้าสู่วัยเกษียณ แต่ไร้เงินเก็บปัญหานี้จะรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ด้วยการเข้าสู่สังคมผู้สูงวัยอย่างรวดเร็วของไทย และปัญหานี้แก้ไม่ได้ด้วยการอัดงบประมาณเข้าไปในรูปแบบเบี้ยคนชราจำนวนสูงๆ ซึ่งในที่สุดแล้วระบบงบประมาณไม่มีทางรับไหว กระทรวงการคลังกำลังพิจารณานโยบาย สลากสะสมทรัพย์เพื่อการออมยามเกษียณ หรืออาจเรียกสั้นๆว่าสลากเกษียณ หรืออย่างไม่เป็นทางการว่าหวยเกษียณ ซึ่งเป็นนวัตกรรมเชิงนโยบายที่รวมเอาลักษณะการชอบเสี่ยงดวงของคนไทย มาเป็นแรงจูงใจในการเก็บออม ที่สามารถถอนเงินที่ซื้อสลากทั้งหมดออกมาได้ตอนเกษียณอายุ หกสิบ ปี โดยหวยเกษียณมีรายละเอียดเบื้องต้น และสามารถเปลี่ยนแปลงได้ในภายหลังดังนี้ กองทุนการออมแห่งชาติ กอช ออกสลากขูดแบบดิจิตอลใบละ ห้าสิบ บาท เพื่อขายให้กับสมาชิก อกช ผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ และแรงงานนอกระบบ กลุ่มเป้าหมายจะเพิ่มเติมในภายหลัง ซื้อได้ไม่เกิน สามพัน บาทต่อเดือน สอง สามารถซื้อสลากได้ทุกวัน แต่ออกรางวัลทุกวันศุกร์เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา ผู้ถูกรางวัลจะได้เงินรางวัลทันที โดยที่เงินค่าซื้อสลากถูกเก็บเป็นเงินออม แม้ว่าจะถูกรางวัลหรือไม่ก็ตาม สาม รางวัลของทุกวันศุกร์กำหนดดังนี้ อาจมีการเปลี่ยนแปลงไปตามความเหมาะสม รางวัลที่หนึ่งจำนวน หนึ่งล้านบาทจำนวน ห้ารางวัล รางวัลที่สองจำนวน หนึ่งพัน บาทจำนวนหมื่นรางวัล สี่ เงินค่าซื้อสลากทั้งหมดจะเป็นเงินออมของผู้ซื้อ ซึ่งจะนำเงินส่งเข้าบัญชีเงินออมรายบุคคลกับกองทุนการออมแห่งชาติ โดยทางกองทุนจะเป็นผู้บริหารจัดการเงินจำนวนดังกล่าว และเมื่อผู้ซื้อสลากอายุครบ หกสิบ ปี จะสามารถถอนเงินทั้งหมดที่ซื้อมาทั้งชีวิตออกมาได้